สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออบกกอกนะคะ นี่นะคะมีรถนะคะเนาะ เพื่อนก็มานะคะ รื้อแอร์ให้ลุงจิมนะคะเอาไปเก็บไว้บ้านป้าหวังก่อน มาถอดแอร์นะคะไว้นะคะเดี๋ยวก็เอาไปฝากไว้ ที่บ้านนะคะ ป้าหวังเนาะ นี่นะคะ เพื่อนก็มีสองเด้งเลยนะคะแล้วก็ ป้าซอก็จะให้เพื่อนย้ายนะคะจานดาวเทียมนะคะมาไว้ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านป้าหวังดีกว่าค่ะอันนี้ก็ให้น้องเพื่อนทำงานไปนะคะส่วนเราก็จะไป ร้านป้าหวังค่ะมาสั่งเสื้อนะคะให้ แอดมิน ศิลพงศ์นะคะ ของคุณธวัชชัยยังไม่มีนะคะ 2X ยังไม่มีเดี๋ยวรอต่อไปค่ะ สีดำนะคะสั่งไปแล้วเดี๋ยวให้น้องเพื่อนส่งให้เดี๋ยวคุณแม่จ่ายตังค์ไปแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูตรงนี้นะคะ โอ้โห ลืมรถซะเลยค่ะเดี๋ยวค่อยไปเอา
เอาไอ้ที่ บ้านหนึ่งเบิ่งน้ำเลยเลย
โหเสร็จเร็วนะคะนี่ไวมากเลย หิ้วขึ้นรถแล้วน่าจะเอามาไว้ที่บ้านเจ้านี่บอก
เออเข้าไว้นี่แหละคุณบอกว่าแล้ว
ทอดแล้วมันง่ายเด้ทางมันช้า
เดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำของป้าซอ
ใช่ เรารับสองจ็อบเลยนี่งานนี่
หนูบอกว่าได้สองเด้งเลย
เออสองเด้ง
เออมันง่ายเด้คือเฮือนเจ้าน่ะโป๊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 ะแม่น
โอ้เดี๋ยวไปดูป้าซอทำอะไรดีกว่า
ต้มหน่อไม้
ไม่จะไปหาใส่ป้าซอ
โอ้ยหน่อไม้นี่แหละ
ทำไมอ้วกอยู่หลังบ้านบ่
หลังบ้านนี่ละโอ้ยมด
อ้าวอยู่หลังบ้านนี่ก็ของอยู่ของกินหลายแถบนี้
โอ้ยมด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 
เอาแล้วมดจัดการป้าซอแล้วบัดนี้
มดจัดการแล้วอะไรก็ไม่รู้ละ
ต้มมื้อแรงนี่แหละนอนนี่
จ้ามือเลยจะมือเขาใหญ่โอ้ยไม่ไหวมด
เดี๋ยวเอามือให้ยายแล้วใครจะไปส่ง
คนยายแล้วเมื่อยามบ้านแล้วแหละคุณเอาละหาของเมื่อใบเออเขาหลาย
เมื่อนะตะวัน
อ๋อเพื่อนไปส่งเนาะ
เออมันมาเมื่อละมาไม่ได้
อ๋อไปแล้วก็กลับมาอีกเพราะว่า
เออไปเพราะว่าไปแค่นี้เองไปเขาวงใกล้ๆนี่คิดว่า
จะได้เร็วเนาะนี่ค่ะ ร้านปลาซอก็สะดวกสบายนะคะนั่งกินโอ้โหมีที่นั่งเยอะแยะนะคะนี่
ไปแล้วก็มา
ข้างในก็3โต๊ะข้างนอกอีกนะคะ
ซื้อของแล้วก็มา
กินก็ตรงก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็
แสดงว่า เอาแต่ข้างนอกคือว่าอยู่บ่
ข้างนอกค่ะแมน
เออนอกข้างในไม่ได้เอาหรอกคิดว่านะ เอาแต่ข้างนอกมันที่ตั้งอยู่อันนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ถึงเร็วแท้เพราะว่าเพิ่นบอกว่าจะไปเปิดข้างในเอ้าแกไม่ได้บอกได้สะดอก
โอ้น่าจะเป็น FC ค่ะเลาะมาดูตรงที่พญานาคเนาะ นี่นะคะมาแล้วแอร์นะคะ ด่วน <laughs> ติดกล้องวงจรปิดก็ได้นะป้าหวังนี่
แม่นได้วัตถุอัน
ได้การแทนลุงจิมเนาะ
แสดงว่าเอาแต่ข้างนอกบ่ของบ้านนะบ่ อันนี้นั่นแหละเอาหมดเลยบ่หรือเอาแต่ข้างนอก
อ๋อเอาแต่ข้างนอก
นั่นแหละแกบอกว่าข้างนอกนี่เอาไปไว้นั่นเด้อนี่เลยไว้ตัวนั้นเลยหน้ารถน่ะ เพื่อนจะมาเอาอันให้รถยกมายกไป
ข้างหลัง
ที่อื่น ยกบ้านไปที่อื่นนะบ้าน
เรียบร้อยนะคะเร็วมากเลยค่ะช่างก็นะคะ
แมน แต่เลย
ต่อไปก็เป็นป้าซอแล้วค่ะคราวนี้
อะไร
<laughs> ของป้าซอ
มาจากไสนี่มาจากสกลบ่จ้ะ
โอ้มาจากดงหลวงเนาะช่างมาจากดงหลวง
โอ้มาจากดงหลวง เท่าไหรบ้าง
ไกลเหมือนกันนะคะป้าซอ
ค่าเสียหายเท่าไหร่
ตัวนี้500 บาทครับ
แล้วก็ของยายซอเนาะติดตั้งจานดาวเทียมให้แกเนาะ
ครับผม
มันเมนอยู่ย่ายนะจานดาวเทียมมีอยู่อุปกรณ์
เขาทำให้หมดแล้ว
<laughs> ทำให้หมดอุปกรณ์
ทำเป็นติดกล้องด้วย
ย้ายจากบ้านเก่ามาอยู่บ้านใหม่
นี่ยายนะ
แค่นั้นเอง
จะไปเอาตรงนู้นค่ะ
ย้ายไปวางไว้แถวนี้ได้ไหมอ่ะ
มาจัดให้มัน
จานใหญ่ขนาดไหนครับ
โทรทัศน์อ่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
จานมันก็อยู่เทิงแหละว่าโทรทัศน์เอาไว้หันว่าสะเทาะจานมันก็ต้องหามุมแหละเนาะหามุมที่มันอันนี้แหละมันไม่
เดี๋ยว
มันบ่อัพ
เดี๋ยวไปดูค่ะ FC เรา
วางจานมันต้องหามุม
ไหนป้าโซไปซีละ จานน้อยๆเอาไว้ใส่เด้ อยู่ใส่จานบ่นี่ <laughs> อยู่ข้างหลังเนาะจานน่ะ เดี๋ยวช่างเพิ่นดูให้แล้วค่ะ ว่าจานอยู่ด้านหลัง
รถพี่อะไรพี่ฮะ งั้นครับ
นี่นะคะ เขาดูแป๊บเดียวคนเขาเป็นงานนะคะเนาะ นี่นะคะป้าหวังก็ มาแล้วนะคะ
เนาะ
ที่เราหากันนะคะ FC
<laughs>
ผ้าถุงนะคะตีแดงเนาะ ผ้าถุงตีนแดงอ่ะบุรีรัมย์ก็จะมีอยู่ลายนะคะ FC โอ้มีแต่ลายงามๆนะคะอันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
หลายลายหลายลาย
แต่ว่าสวยนะ จะมีทั้งหมดอยู่10 กว่าผืนเนาะป้าหวังเนาะ
ใช่ใช่
ก็ ผืนละ
ถ้าซื้อที่นี่ก็500ถ้วนเนาะแต่ถ้าส่งด้วยเนาะถ้าสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าทางไกลก็550เนาะ
ค่ะพร้อมส่งเนาะ
ใช
ทาง่ไกลก็550จะซื้อที่บ้านเราคือ
ถ้าซื้อที่นี่ 500 ถ้วน
500 ถ้วนนะคะอ้าวอันนี้ทำไมสวยจังเลยนี่
นั่นแหละตัดให้ลูกค้าแล้วลูกค้าอยากได้ขาวดำ
อันนี้นั่นเหรอคะป้าหวังอ้าวงามจังเลยค่ะ อันนี้
ก็เลยส่งให้เขาดู
เป็นลายอย่างเนาะค่ะนี่
จะไปไปยัง
ก็มีหลายลายนะคะมีหลายรูปแบบ
ใช่ ถ่ายให้เพื่อนดูแล้วเพื่อนก็เลือกเอาสองผืนนี่ไงก็เลยออกมา
อ๋อนี่ค่ะลายแบบสวยนะคะ
ถ่ายให้ดู ตื่นมากถ่ายผ้าขาวม้าเอาถ่ายผ้าขาวม้าให้ดูหน่อยกะ
ก็ซื้อ
ถ่ายผ้าขาวม้า
นี่แหละพอได้ขายนะคะเนาะ
เอาผ้าถุงให้หน่อยก็ถ่ายผ้าถุงพอก็แบบนี้แหละ
ก็ ลูกค้า คนที่เคยซื้อกับป้าหวังไป
ใช่เคยซื้อนั่นแหละอันนี้ก็ผ้าขาวม้า10 ผืนอันนี้นะ
ผ้าขาวม้า10 ผืนเอาไปแล้วนะคะนี่
เราก็ถ่ายให้ดูแล้วก็
ดีค่ะดี
เขาก็ติ๊ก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 มาแล้วก็จับลงมาวางจับลงมาพับ
นี่นะคะที่เป็น YouTube ก็ได้
แมน
ทำคลิปด้วยได้ขายของด้วยนี่ค่ะ
นั่นแหละเท่านั้นแหละเรื่องของเรื่องถ้างั้นนะอยู่ไม่ได้เนาะเพราะว่าเรา
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีรายได้อะไรเนาะเราก็ขายเล็กน้อยกำไรก็นิดหน่อยแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
เราก็พออยู่ได้นี่แหละ
ก็ พอฟังที่สุดแล้วค่ะร้านป้าหวังที่เราไปถามดูร้านอื่นเขาก็ประมาณ500-600นู่นค่ะผ้าถุงตีนแดง
<laughs> ใช่เขาขายกัน
ค่ะ
อย่างเขาออกบูธออกอะไร600 700อยู่แล้วเลยผ้าตีนแดงเคยถามของบุรีรัมย์อยู่
ใช่ค่ะอันนี้นะพอซื้อนี่ ต่อไปแล้วก็นางรำกกอกก็ว่าจะมีแผนขาวแดงนะคะ เสื้อขาวแต่ว่าผ้าถุงแดง
เสื้อขาวผ้าถุงจะประมาณลายหมีตีนแดง
ค่ะมันก็เลยสวยเข้ากันมากเลย
สวยมันจะเข้ามันจะเด่นมันจะเด่นเลยแหละ
เด่นนะเด่นมากๆเลยแล้วก็มีหลายอย่างนะคะชุดนี้ด้วยค่ะนี่
จ้าชุดพร้อมหมวกเด้อเป็นเซตเด้อ
อันนี้พร้อมหมวกเท่าไหร่คะเนี่ยนะป้าหวัง
380
380นะคะนี่ก็มีหลายสีเลยทีเดียวนะคะ มีหลายอย่างค่ะที่ป้าหวังมีนะคะเยอะแยะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกระเป๋านะคะ
แต่เราก็ไม่ได้ออกมาโชว์หรอกเพราะว่าไม่มีหน้าร้านไงเราแค่ถ่ายให้แต่ลูกค้าที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
สั่งมาดูอย่างผ้าขาวม้าก็เมื่อกี้นี่ก็
เพราะว่า เนาะเพราะว่า FC ก็มานานทีมาครั้งเนาะป้าหวังไม่เหมือนแต่ก่อน
เพื่อนมาเอาก็เลือกเอา ใช่จ้าไม่เหมือนแต่ก่อนเราก็เลย
ค่ะ
เอาไว้เนาะหน้าฝนแล้วก็มันจะอันนี้ด้วย
ค่ะ
เอาห้อยห้อยเยอะๆไม่อันนี้
ห้อยไว้ค่ะไม่เอาห้อยหลายอ้าว
ไม่ใช่
ผ้านี้ทำไมนิ่มจังคะนี่
นิ่มเด้อผ้าขาวม้าเด้อเบิงเดี๋ยวมี
อันนี้ผืนเท่าไหร่คะนี่
เดี๋ยวเขาสนใจเด้ออันนี้แหละที่เขาสั่งอยู่นะ
บางที FC สนใจโอ้งามมากอันนี้นะ
อันนี้นะเขาวันก่อนก็อันนี้นะเขาจะเอาไปปูโต๊ะลายเดียวกัน6 ผืนนี่ก็ ใหญ่เหมือนกัน
โอ้ลายนี้งามได้หนูนะชอบมาก
เบิงนี่
ที่ป้าหวังจับอยู่นี่
มันเนื้อมัน ยับยางมันย่อยยับยางเบิงเอายิบแล้วนี่
อ๋อ
<laughs> มันรุดออกเบิดแล้วยังไม่ได้ยิบ นี่ค่ะมันเป็นผ้าขาวม้าหมักโคลนเนาะแล้วก็
โอ้สมพ่อเนาะ
นิ่ม
นิ่มมากค่ะ
หน้าเมตรคูณ2เมตร
ปูโต๊ะได้สบายเลย
ปูโต๊ะได้หน้าเมตรคูณ2 ใช่
ทำผ้าม่านแบบกระจกช่องใหญ่ๆได้เลยนะคะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
กว้างเมตรหนึ่งยาว2 เมตร
เป็นธรรมชาติดี
ปูโต๊ะได้อะไรประมาณนี้ตัดเสื้อได้
โอ้โห อันนี้เราไปนุ่งอาบน้ำก็ยังได้เลย
โอ้ยได้เด้อผู้หญิงนุ่งได้
<laughs> ผืนละเท่าไหร่คะ
ขายละ 150 บาทเอง
โอ้โห พอซื้อค่ะนะคะ
นี่แหละ เขาถึงเอาคนละ10คนละอะไรไปนี่เขาไปตัดเสื้อนี่แหละถึงกำลังแพ็คอยู่เนี่ย
นี่ล่ะเอาไปตัดเสื้อตัดกางเกงงามมาก
ใช่ อย่างอันนี้นะเดี๋ยวอันนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นไม่ใช่หมักโคนนี่เป็นผ้าฝ้ายธรรมดา
ค่ะ
แต่ก็กว้างเหมือนกันปูโต๊ะ
โอ้ลายจะเป็นลายแบบนี้เนาะปูโต๊ะปูอะไรได้โอ้สวยค่ะสวยคนละแบบ
ปูโต๊ะปูอะไรได้นี่ค่ะใหญ่เหมือนกันค่ะใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายแบบหนาอย่างหนา ตัดกางเกงตัดอะไรก็สวย
สวยค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร
นี่ค่ะนี่
นะคะ
นี่เอาเบอร์โทรเลยเด้อจ้า
นี่นะคะเบอร์โทรของป้าหวังก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ บอกมาได้เลยเด้อเออ
ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะคะ ถ้าสนใจอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
เซไว้เมติดต่อมาเลยโทรมาเลยจ้า add ไลน์เบอร์นี้เลยจ้า
ใคร add ไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณมากมาก
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ